สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ กลับไปอีกแล้วกับ Wanderersnap Podcast Podcast ส่งที่คนได้หลงใหลกล้องฟิล์มและการถ่ายรูปด้วยฟิล์มนะครับ ตอนที่แล้วก็ได้พูดเกี่ยวกับประเภทของกล้องฟิล์มที่ปัจจุบันเนี่ยคนเขานิยมเล่นกันไปแล้วเนาะ ครั้งนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาที่ใครหลายคนเจอเวลาจะซื้อกล้องฟิล์ม แต่ว่าของที่ได้มาเนี่ยกลับไม่ตรงสเปค หรือว่ากล้องมันมีปัญหา แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้มาก่อนตั้งแต่ตอนซื้อมาเนาะ วันนี้ก็เลยจะพูดเรื่องนี้กันใน episode ที่ 4 เวลาซื้อกล้องฟิล์มต้องดูอะไรบ้าง จริงๆ ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่ใครหลายคนที่เริ่มเป็นกล้องใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องเจอกันอย่างเช่นว่า ซื้อกล้องมาแต่ว่าภาพที่ออกมามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้งข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวเรานะ บางครั้งอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวกล้องหรือไม่ก็เลนส์ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเอาไปซ่อม ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ยังสามารถซ่อมได้นะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราดูให้ละเอียดตั้งแต่ตอนที่เราซื้อเลยเนาะเรามาเริ่มกันที่การเช็คที่ body ของกล้องกันก่อน ที่เราต้องสังเกตคือ body ของกล้องเนี่ยมันบุบหรือว่าเป็นรอยตรงไหนไหมแต่ถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่ไม่ซีเรียสกับเรื่องความสวยงามมากนะก็ไปกันต่อที่เรื่องต่อไปได้เลยเนาะอันนี้สำหรับบางคนที่เน้นเรื่องแบบความสวยงามของกล้องเป็นหลักซึ่งมันไม่มีผลต่อภาพแบบมันแค่มีผลต่อจิตใจแค่นั้นเอง แล้วก็ไปต่อที่การทดสอบการใช้ speed shutter ของกล้องเนี่ยว่ามันตรงหรือเปล่า เพราะถ้า speed มันเกิดไม่ตรงหรือมันไม่สัมพันธ์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าม่านชัตเตอร์ล้าซึ่งทำให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยเสียไปได้ ถ้าใครสังเกตมันจะเหมือนเป็นขอบสีดำหรือแบบอะไรภาพมันมาไม่เต็มอะไรเงี้ยซึ่งถ้า body ของคุณเป็นกล้องที่มัน manual ที่สามารถกดถ่ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านอันนี้ก็เช็คง่ายเลยโดยการแบบว่าให้ฟังเสียงของแต่ละชัตเตอร์แต่ละ speed นั้นมันมีความแตกต่างกันไหมแต่ถ้ากล้องของคุณนั้นต้องใส่ถ่านก็อย่าลืมเตรียมถ่านไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปหน้างานนะมันไม่มีถ่านรองมันก็จะลำบากด้วย <laughs> เพราะบางทีถ่านมันก็ไม่ใช่ถ่านที่มันหาซื้อง่ายมาบางตัวเนี่ยโอเค ไปต่อกันดูที่ห้องฟิล์มมันก็ดีกว่าว่าสะอาดไหมม่านชัตเตอร์รั่วหรือเป็นคราบหรือเปล่า ที่ซีลกันแสงยังสภาพดีอยู่หรือเปล่า ซึ่งที่ต้องให้ดูเนี่ยเพื่อการอาการแสงรั่วเข้ามาที่ทำให้ภาพมันแสงเข้ามาเยอะเกิน จนแบบว่าภาพมัน over หรือว่าภาพมันเสียหรือว่า light leak นั่นเอง ซึ่งบางคนก็ชอบนะ ประมาณนั้น ต่อมากันที่เรื่องของช่องมองบ้างว่ามีฝุ่นเยอะไหมปริซึมเสื่อมหรือเปล่า rangefinder มันจางไหมซึ่งบางอาการเนี่ยมันสามารถซ่อมได้หรือส่งไปที่ร้านเนี่ยเขาทำ CLA ซึ่งก็คือการแบบว่าเหมือนการเอารถเข้าศูนย์อะไปแบบว่าพวกทำความสะอาดแล้วก็พวก adjust ด้านในให้มันตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอาการต้องใช้เวลาเพราะว่าทางการซ่อมต้องหาอะไรมาเปลี่ยน ซึ่งนั่นก็หมายถึงราคาการซ่อมที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะ <laughs> เงินกล้องฟิล์มไม่เสียตังค์เยอะพอสมควรนะมาต่อกันที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเวลาต้องเช็คก่อนซื้อกล้องฟิล์มก็คือเลนส์เพราะการที่เราได้ภาพดีๆเนี่ยมันมาจากเลนส์ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเลนส์ไม่ดีภาพก็ไม่ดีด้วยฉะนั้นเลนส์ต้องดีไว้ก่อน body เลนส์อย่างอื่นนะก็ต้องเช็คว่าหน้าเลนส์นั้นเป็นรอยขนแมวไหมซึ่งรอยขนแมวเนี่ยมันมีผลเวลาตอนถ่ายย้อนแสงเนาะมีฝุ่นมีฝ้ามีราหรือเปล่า ซึ่งไอ้สามอย่างเนี่ยมัน พูดจริงๆมันมีผลต่อภาพบ้างแหละแต่ว่าบางอย่างเนี่ยสามารถส่งงานที่ร้านซ่อมได้นะแต่ในกรณีที่เป็นเลนส์ขนแมวเนี่ยท้ายนี้ก็ซื้อแบบเลนส์ใสๆไม่ก็แบบไอ้พวกมีฝุ่นอะไรพวกนี้มันสามารถส่งงานได้ซื้อแบบนั้นมาดีกว่าไอ้พวกเลนส์ขนแมวอย่าไปซื้อเลยนะกันไว้ก่อนมาอีกจุดหนึ่งที่ก็สำคัญไม่แพ้กันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเลนส์แล้วก็อะไรต่างๆก็คือการระบบวัดแสงของกล้องซึ่งถ้าให้พูดกันตามจริงเนี่ยระบบวัดแสงของกล้องฟิล์มเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะอาจจะเพราะเรื่องของอายุการใช้งานของกล้องด้วยทำให้ตอนนี้เนี่ยกล้องที่ระบบวัดแสงที่ยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยจึงหาได้ยากมากๆและส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพังหรือไม่ก็วัดแสงก็เพี้ยนไปเลยและเป็น part หนึ่งอ่ะที่เสียแล้วซ่อมยากที่สุดอีกด้วยนะแล้วก็พยายามอย่าซื้อกล้องที่ใช้ระบบวัดแสงแบบเซเลเนียมเป็นย้ำไปนะว่าพยายามอย่าซื้อที่เป็นวัดแสงแบบเซเลเนียมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกล้องฟิล์มที่ใช้การวัดแสงแบบเซเลเนียมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเสื่อมไปแล้วมันจึงแบบเพี้ยนและเสียง่ายมากๆดังนั้นถ้าจะซื้อกล้องฟิล์มเนี่ยก็เลือกระบบวัดแสงที่มันดีขึ้นมานิดนึงหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยบางคนที่มีพื้นฐานในการถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยก็ซื้อกล้องแบบที่ไม่มีวัดแสงเลยก็ได้หรืออีกวิธีแก้หนึ่งก็คือการโหลดแอปวัดแสงมาใช้บนมือถือเลยก็ได้นะมันก็ง่ายขึ้นไปกว่าเดิมมาสมัยนี้หรือไม่ก็ในตอนนี้ในกลุ่มหรือว่าพวกนี้เขาก็มีแบบตัววัดแสงแยกขายนะอันนี้ถ้าใครเคยเห็นเนาะก็ไปซื้อตัวนั้นได้นะครับ โอเคจากทั้งหมดที่ผมกล่าวเนี่ยจากการเช็คระบบกล้องฟิล์มอะไรต่างๆก่อนซื้อเนี่ยจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคนที่เข้ามาในวงการกล้องฟิล์มหรือว่าสนใจอยากที่จะเริ่มเล่นกล้องฟิล์มเนาะว่าอยากให้คุณผู้ฟังให้ความสำคัญในการใช้งานกล้องฟิล์มอย่างระมัดระวังแล้วก็หมั่นดูแลรักษากล้องฟิล์มดังของที่คุณรักด้วยนะครับเพราะว่าอายุของกล้องฟิล์มเนี่ยมันก็เยอะแล้วเวลาซ่อมเนี่ยก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะดังนั้นเนี่ยการรักษากล้องฟิล์มให้แบบว่าใช้ไปได้นานๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่คุณต้องทำเหมือนกันนะครับจะได้แบบว่ามันไม่รู้สึกเสียดายมากเวลามันไปสมมติว่าเราใช้ประมาณปี2ปี3ปีเนี่ยก็อยู่มันพังมันจะได้รู้สึกว่าเอ้ยมันก็อยู่มาประมาณนี้มันก็ยื้อชีวิตได้ประมาณนี้แล้วเนาะก็จบไปแล้วนะครับกับ EP ที่4ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Wanderersnap กันด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเสนอหัวข้อใน EP ต่อไปว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับกล้องฟิล์มในหัวข้อไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วเจอกันใน EP ต่อไปไปแล้วสวัสดีครับ